ไม่รู้ว่าควรจะดีใจหรือควรรู้สึกยังไง เพราะว่ามีชาวเขมรคนหนึ่งตาสว่าง คนเดียวครับ มันเหมือนกับว่าชาวเขมรคนนี้เขาได้พบสัจธรรมความจริงอะไรบางอย่างนะ เขามีโพสต์เขาบอกว่า โดนสั่งสอนให้เกลียดคนไทยมาตลอดเลย ทีนี้พอได้มาเที่ยวในประเทศไทยจริงๆ มุมมองน่ะเปลี่ยนไป เขาบอกว่าที่ผ่านมาหลายๆคนรอบตัวผมที่เป็นคนเขมรก็บอกกับผมว่าคนไทยน่ะชอบซ่อนรอยยิ้มคือสอนกันมาแบบนี้ คนไทยแกล้งทำเป็น friendly แต่ที่จริงแล้วคนไทยน่ะแอบทำร้ายคนเขมรอยู่ลึกๆตลอดเวลา ผมเองก็เลยโตมากับความคิดแบบนั้นได้ยินมาตลอดว่าไทยขโมยวัฒนธรรมเขมรหรือไม่ก็ไทยเอาทุกอย่างมาจากอาณาจักรเขมร ทีนี้ผมก็ได้ไปเที่ยวที่เมืองไทยมานะ ภาพลักษณ์ทั้งหมดมันพังทลายลงไปเลย คนไทยเขา friendly กว่าที่ผมคิดไว้เยอะมาก ไปไหนก็เจอแต่คนยิ้มแย้มช่วยเหลือผม แล้วก็ปฏิบัติต่อผมอย่างดี แม้จะรู้ว่าผมเป็นคนเขมรก็ตาม ไม่มีวี่แววของการเป็นศัตรูเลยนะ มีแต่ความอบอุ่นอย่างจริงใจ น่าจะเป็นช่วงก่อนหน้าที่จะมีปัญหาชายแดน แต่ว่าโพสต์ของเขานะเพิ่งจะหกวันนี้เอง เขาบอกว่ามันก็เลยทำให้ผมนึกถึงตอนที่ผมไปเที่ยวที่ลาว ตอนนั้นคนที่นั่นก็อ่อนโยนแล้วก็ให้เกียรติเหมือนกัน แต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าเรื่องมารยาทในที่สาธารณะ การจัดการบ้านเมืองอะไรต่างๆ หรือความรับผิดชอบต่อสังคมของไทยนะจะอีกเลเวลหนึ่งไปเลยคือคนไทยมีสูงมาก ขนาดสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างวัดโพดอยสุเทพอะไรก็ยังสะอาด ต่างจากในนครวัดคือที่น่าเศร้ามันจะมีขยะเกลื่อนกลาดเยอะมาก อ่ะแปลกใจไหมที่ผ่านมาจะมีแต่ชาวต่างชาติบอกนะว่าในนครวัดคือ เหม็นกลิ่นฉี่ขยะเยอะแล้วก็มี โอ้เป็นห้องน้ำสาธารณะนะทีนี้ชาวเขมรเขาออกมาบอกเอง เขาบอกต่อว่าสิ่งที่ผมเซอร์ไพรส์ที่สุดเลยก็คือ คนชาติอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างพม่า ลาว มาเลเซีย ดูเหมือนว่าจะชื่นชมคนไทยแล้วก็เข้ากันได้ดีกับคนไทย มันก็เลยทำให้ผมตระหนักว่าบางทีแล้วคนเขมรอาจจะเป็นกลุ่มเดียวก็ได้ ที่ยังยึดติดกับความเป็นปรปักษ์แบบตาบอดต่อเพื่อนบ้าน เชื่อหรือไม่โรงเรียนหลายแห่งในเขมรน่ะเน้นการยกย่องอาณาจักรเขมรโบราณแบบมากเกินไป แล้วก็โทษเพื่อนบ้านด้วยในบทเรียนเดียวกันนี้แหละโทษไทย เวียดนาม ลาว บอกว่าขโมยความรุ่งเรืองของนครวัด ในขณะที่ประเทศไทยเขาให้คุณค่ากับพรสวรรค์ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็การประสบความสำเร็จในการส่งออกของวัฒนธรรมไปทั่วโลก แนวทางการสอนนี่มันแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลย ตอนนั้นผมก็เลยรู้สึกสองอย่างในเวลาเดียวกันก็คือ ชื่นชมแล้วก็ละอายใจด้วย ชื่นชมเพราะว่าประเทศไทยสามารถรักษาความเป็นพุทธเป็นสันติ แล้วก็เจริญรุ่งเรืองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยุคใหม่ และผมก็ละอายใจเพราะว่าเพื่อนร่วมชาติชาวเขมรจำนวนมากเลยนะที่ยังติดอยู่กับการโฆษณาชวนเชื่อต่อต้านไทย เหมือนกับที่จีนให้ความรู้แก่ผู้คนที่ให้เกลียดญี่ปุ่นนั่นแหละ ทริปที่ผมไปเมืองไทยนะไม่ได้แค่เปลี่ยนมุมมองที่ผมมีต่อคนไทย แต่มันทำให้ผมตระหนักเลยว่า ชาวเขมรต้องเปลี่ยนความคิดแคบๆเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านและก็ประเทศตัวเอง ผมว่ามีหลายๆคนสงสัยเหมือนผมว่าเฮ้ยนี่มันคนไทยปลอมตัวมาหรือเปล่าอ่ะแต่ทีนี้ดูไปดูมาดูเหมือนว่าจะเป็นชาวเขมรจริงๆนะ ก็เลยถึงได้บอกไง ชาวเขมรคนเดียวตาสว่าง มีความเห็นนะ คนแรกเขาบอกว่าเออจะรักทั้งไทยทั้งเขมรก็ได้ไม่ต้องเลือกหรอก แต่ก็จะมีคนไทยบางพวกนะที่ชอบพูดจาไม่ดีใส่เขมรอ่าอันนี้คนประเทศอะไรไม่แน่ใจ อีกคนบอกว่า ฉันน่ะอยู่ไทยตอนที่เกิดเรื่องวุ่นๆระหว่างสองประเทศมันเริ่ม แล้วตอนนี้ก็มาอยู่ในเขมรแล้ว ทั้งสองประเทศก็พูดถึงกันเหมือนกับว่าทุกอย่างน่ะเป็นความผิดของอีกฝ่าย ตอนที่บอกลาเจ้าของบาร์โปรดที่กรุงเทพนะนะบอกว่าจะมาเขมรเธอโกรธมาก คือคนนี้เขาเป็นชาวยุโรปนะไม่ใช่เขมรอ่ะเขาบอกต่อว่าในมุมมองของฉันนะมันไม่มีเหตุผลอะไรให้ต้องเลือกเลย ฉันว่าทั้งสองประเทศก็ดีหมดแหละคนก็น่ารักทั้งคู่ แล้วเดี๋ยวพอกลับไทยอีกทีตอนออกจากเขมรเพื่อที่จะกลับยุโรปน่ะก็ว่าจะกลับไปที่บาร์นั้นอีกที หวังว่าตอนนั้นเธอคงจะไม่โกรธกันแล้ว คนต่อมาบอกว่าระบบการศึกษาในประเทศที่มีพรรคเดียวปกครองแบบมีประสิทธิภาพแบบนั้นน่ะ รวมไปถึงเขมรแล้วก็ประเทศลาวก็เน้นไปที่การยกย่องประวัติศาสตร์ที่ถูกสร้างขึ้นมามากเกินไป พวกเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับการศึกษาอย่างจริงจังเท่าที่ควร เด็กๆจบออกมาจากโรงเรียนโดยมีความรู้เพียงเล็กน้อย นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับเทพนิยายชาตินิยมที่เขาแต่งขึ้นมา เพื่อนร่วมงานชาวเขมรที่ได้รับการศึกษาของฉันก็รู้สึกเช่นนั้นเช่นเดียวกัน แต่รู้ไหมว่าในประเทศไทยเขามีหลักสูตรที่ดีและเปิดกว้างนะ ในบทเรียนของพวกเขาไม่ค่อยจะเกลียดเขมรเลยด้วยซ้ำ ความเกลียดชังของพวกเขาในปัจจุบันนี้ถูกขับเคลื่อนโดยผู้ใช้โซเชียลมีเดียส่วนน้อยที่เป็นชาวเขมร ก็เขาจะบอกประมาณว่าประเทศไทยเนี่ยในวิชาประวัติศาสตร์อะไรไม่ได้สอนให้เกลียดพม่าเกลียดเขมรเกลียดลาวอะไรแบบนั้นเลยนะ ก็สอนตามประวัติศาสตร์ มีใครเรียนจบออกมาแล้วเกลียดเขมรเกลียดพม่าอะไรเลยไหมก็ไม่มี ซึ่งมันจะแตกต่างจากแบบเรียนในประเทศอื่นๆมากอ่ะแม้แต่ลาวก็ยังสอนให้เกลียดไทยเลยในหนังสือ เขมรก็ยิ่งหนักเขาสอนกันมาแบบนั้น เขาก็เลยมองว่าแบบเรียนในประเทศไทยนะคือเปิดกว้างมาก ประวัติศาสตร์ก็ส่วนประวัติศาสตร์ทำไมจะต้องปลูกฝังให้เกลียดด้วยล่ะ นี่บางคนเพิ่งจะมาสนใจประวัติศาสตร์เอาตอนโตก็มีนะ แบบว่าเฮ้ยทำไมเพื่อนบ้านเรามันถึงคิดแบบนั้นแบบนี้อ่ะไปดูประวัติศาสตร์อีกสักรอบหน่อยแบบนี้เลย อ่านกี่รอบกี่รอบก็ไม่ได้สอนให้เกลียดนะ มีแต่บอกว่าใครทำอะไรยังไงบ้างเท่านั้น อ่ะทีนี้มีอีกคนมาตอบกลับบอก ฉันว่าไม่จริงนะหลักสูตรไทยนะมันห่างไกลจากคำว่าดีและเปิดกว้าง และวิชาประวัติศาสตร์ก็สอนแบบชาตินิยมซะด้วยนะแปลว่าไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับแบบเรียนของไทยเลย มีคนมาตอบกลับเขาเป็นคนลาวนะ เขาบอกมันก็มีหลายระดับนั่นแหละไม่ได้ขาวดำขนาดนั้น แต่ว่ามันอาจจะมีพวกชาตินิยมงี่เง่าในไทยบางคนก็มีอยู่แต่ไม่ได้เยอะเท่ากับโรงเรียนรัฐบาลในลาวหรือว่าเขมรเลย โรงเรียนรัฐบาลลาวเนี่ยคือสอนให้อ่านเขียนแล้วก็โฆษณาชวนเชื่อไปในตัว เพื่อนเรามีลูกที่เรียนอยู่ในโรงเรียนรัฐบาลไทย ทัศนคติกับความรู้เรื่องโลกกว้างของลูกๆเขาน่ะดีกว่าเด็กลาวเยอะ คนต่อมาบอกว่าผมน่ะเป็นฝรั่งที่อยู่เมืองไทยแล้วก็มีเพื่อนคนไทยที่ดีอยู่คนหนึ่งแล้วก็มีเพื่อนเป็นคนเขมรด้วยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะไม่มีเรื่องให้ต้องหงุดหงิดใจเลยสักนิดเดียว เขาดีกับทุกคนเลยใจกว้างมาก แต่ว่าก็มีอีกคนไทยคนหนึ่งที่ผมรู้จักเตือนผมว่าอย่าไว้ใจชาวเขมรเพราะว่าเขาเคยเจอเรื่องไม่ดีมา มันก็แล้วแต่คนแหละ คนต่อมาบอกว่าเหมือนแกเป็นคนไทยชาตินิยมเขียนเรื่องนี้ขึ้นมาเลยว่ะแต่ถ้าสมมติว่าเป็นคนเขมรจริงๆนะพวกเขมรแดงกับตระกูลฮุนนั่นแหละที่ขโมยความรุ่งเรืองแล้วก็ความมั่งคั่งของพวกแกไปไม่ใช่คนไทยหรอกเจ้าของบทความเขาก็บอกว่าเฮ้ยฉันเป็นเขมรกรอมนะเว้ยอยู่เวียดนามมีเพื่อนเป็นเขมรเยอะมากแล้วพวกนั้นก็เกลียดคนไทยกับเพื่อนบ้านอาเซียนแบบไม่มีเหตุผลเลยงงมากกับเรื่องนี้ถึงได้รู้สึกไงว่ามันแปลก มีคนมาตอบกลับว่าเออนั่นก็อธิบายได้นะ อีกคนก็บอกว่าเกลียดเพื่อนบ้านกันแบบไม่ลืมหูลืมตาอย่างนี้มันสไตล์บอลขาดชัดๆอ่ะและนี่ก็คือความเห็นจากหลายๆคนเกี่ยวกับเรื่องนี้ ส่วนมากก็จะพูดถึงเรื่องของการศึกษาแหละนะว่าแต่ละประเทศทำไม มีทัศนคติที่ต่างกันจังเกี่ยวกับเรื่องการสอนประวัติศาสตร์ อ่ะก็ประมาณนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ